มีหนุ่มชาวอังกฤษนะคะเขาได้ทำคลิปบอกว่าประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ทำลายชีวิตของเขา เขาบอกว่าใครเป็นเหมือนฉันบ้าง ฉันรู้สึกว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ทำลายชีวิตของฉัน ตอนนี้ฉันไม่สามารถอยู่ในสหราชอาณาจักรยังมีความสุขได้อีกเลยรู้มะ คือฉันเพิ่งได้ข้อสรุปอะคือที่ฉันบอกเนี่ยว่าฉันไม่สามารถอยู่อย่างมีความสุขในอังกฤษได้ เพราะอะไรรู้มะ คือสภาพอากาศที่นี่ก็แย่ แล้วแบบถ้าเกิดลองดูนะ ผู้คนที่นี่ก็แย่คือไม่โอเคเลย ตอนนี้อย่างเดียวที่ดีที่สุดก็คือวันอาทิตย์แล้วก็ต้นไม้นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันรู้สึกว่ามีความสุขมากที่สุดแล้วตอนที่อยู่ในอังกฤษ แต่ว่ารู้มาตอนนี้คนอังกฤษหลายๆคนบอกว่าอยากจะไปมีชีวิตที่สะดวกสบายในประเทศใดประเทศหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตอนนี้หลายๆคนรู้สึกเหมือนกัน คนส่วนใหญ่จะพูดถึงประเทศไทยหรือไม่ก็บาหลี หรือไม่ก็คือประเทศไหนก็แล้วแต่ที่เป็นประเทศที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อะหลายๆคนอยากจะเปลี่ยนชีวิตตัวเองไปตลอดกาลย้ายออกจากอังกฤษแล้วก็ไปอยู่ที่ประเทศอื่น ฉันอยากจะรู้เหมือนกันว่าใครมีความคิดเห็นเหมือนฉันหรือเปล่า แล้วก็ฉันอยากจะพูดถึงเรื่องนึงนะ มีคนมาถามฉันหลายคนว่าเมืองไทยเนี่ยปลอดภัยหรือเปล่า ฉันขอบอกเลย ฉันจะบอกให้เอาแบบตรงๆเลยมา ซึ่งจริงๆเนี่ยสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดที่ฉันเคยเดินทางไป เอาเป็นว่าทุกๆที่อ่ะบนโลกใบเนี้ยไม่มีที่ไหนที่ปลอดภัย 100% หรอก ไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนยากจน ทุกๆคนน่ะก็มีพวกฝ่าฝืนกฎหรือแม้แต่ช่วงเวลาสั้นๆ ตอนนั้นเนี่ยฉันไปอยู่เมืองไทยได้ไปเที่ยวเพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆ และฉันก็พาลูกสาวของฉันที่มีอายุ 15 ปีไปด้วย ตอนนั้นฉันไปในช่วงเดือนเมษายน แต่ฉันขอบอกเลยว่าเมืองไทยเนี่ยถือว่าโอเคมากๆเลยรู้ไหมฉันน่ะก็เคยเดินทางมาหลายประเทศแล้วนะ แต่ว่าหนึ่งในประเทศที่ปลอดภัยมากๆที่ฉันเคยเดินทางมา ฉันรู้สึกว่าเมืองไทยนี่แหละ คือที่ปลอดภัยเพราะอะไรมะ คือเพราะอันนี้วัฒนธรรมของประเทศไทยเนี่ย คือคนไทยเขาน่ารักมาก คือคนส่วนใหญ่ในเมืองไทยเนี่ย เหมือนกับว่าจะปฏิบัติตามกฎระเบียบ คือฉันรู้สึกว่าบทลงโทษของเมืองไทยเนี่ยเข้มงวดแล้วก็สูงมาก อุ๊ย เดี๋ยวอันนี้ขอรีบแสดงความคิดเห็น ไม่จริงค่ะ <laughs> บอกว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ยุ่งกัน อันนั้นน่ะจริง แล้วก็บอกว่าคนไทยส่วนใหญ่ค่อนข้างที่จะให้เกียรติ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ค่อยมีปัญหากัน ฉันเลยรู้สึกว่าตอนที่ฉันไปเที่ยวเมืองไทยเนี่ย คือไม่ต้องกังวลเลย จะไปไหนมาไหน เวลากลางคืนหรือว่ากลางวันก็ได้ ไม่ต้องกลัวเลยนะว่าของจะโดนขโมย เวลาไปเที่ยวเนี่ย วางของเอาไว้ที่ชายหาด หรือว่าเวลาไปซื้อของวางของเอาไว้ที่โต๊ะ ส่วนใหญ่ของก็ไม่หายนะ ฉันน่ะเคยเอาของวางเอาไว้ แล้วฉันก็ลงไปเล่นน้ำที่ทะเล กลับขึ้นมาของทุกอย่างก็ยังวางอยู่ที่เดิม ฉันไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลยนะ รู้ป่ะ คือตอนที่ฉันไปเมืองไทยอ่ะ ที่ฉันรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยมากที่สุด ก็คือตอนที่ขับรถอยู่บนท้องถนนนี่แหละ คือบางทีเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่แบบช่วงเวลาที่เร่งรีบอะหลายๆคนก็จะโกลาหลเข้าใจแหละว่าแต่ละคนก็ต้องรีบไปทำงานใช่ไหม เพราะฉะนั้นคือจะมีปัญหาบนท้องถนนเวลามีคนต่างชาติแล้วก็แบบคนไทยอะเขาจะรีบไปทำงาน ฉันเข้าใจแหละ อันนั้นนะคือเป็นเรื่องที่ฉันรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย แต่สำหรับเรื่องอื่นนะ ฉันรู้สึกว่าเมืองไทยเนี่ยโอเคมากๆเลยแหละ ฉันไม่เคยรู้สึกปลอดภัยที่ไหนมาก่อนเลย คือมีคนมาถามฉันหลายคน ฉันก็เลยขอสรุปให้ฟังแบบนี้ บิ๊กบีนมาคอมเมนต์ค่ะบอก Where are you thinking of heading, mate? เฮ้ยเพื่อนคิดว่าจะไปอยู่ที่ไหนเหรอ ลูกก็มาตอบค่ะบอก Live better Thailand and Bali คิดว่าน่าจะไปอยู่เมืองไทยไม่ก็บาหลีนี่แหละ และบิ๊กบีนก็ถามต่อนะคะบอกว่า I mean, what part of Thailand I'm looking now? จะไปอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยดี คือตอนนี้ฉันกำลังมองอยู่ ลุกก็มาตอบนะบอก Bangkok is great, but is city so miss the beach. I go to Phuket long term and Krabi for short breaks. กรุงเทพเป็นเมืองที่ยอดเยี่ยมมาก แต่ว่าน่าเสียดายที่อยู่ห่างจากชายทะเล ฉันก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าอยู่ระยะยาวฉันจะไปภูเก็ต แต่ว่าถ้าเกิดระยะสั้นฉันจะไปที่กระบี่ บิ๊กบินมาคอมเมนต์ค่ะบอก Yeah, was thinking of Krabi. Wasn't sure if Phuket would be too much like home and overrun, not been back in a long term. ใช่ ฉันก็คิดถึงกระบี่เหมือนกัน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าภูเก็ตเนี่ยจะเป็นเหมือนบ้านของฉันได้เปล่า แล้วก็จะอยู่ได้นานไหม ไม่ได้กลับไปที่นั่นนานมากๆละ ส่วนบองโก้มาคอมเมนต์ค่ะบอก I first went to Southeast Asia in 1991. I could never settle back in the UK after that. So over a year, I spent longer and longer there until I finally made it full time. I now live a zero stress life. ฉันไปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครั้งแรกในปี 1991 และหลังจากนั้นฉันก็กลับมาที่อังกฤษอีกไม่ได้เลยหลังจากนั้น เพราะอะไรรู้มาคือพอฉันไปเที่ยวที่นั่น ฉันก็อยู่นานขึ้นนานขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดฉันตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้แบบถาวร และตอนนี้ชีวิตของฉันก็ไม่มีความเครียดอีกเลย ลุกมาตอบค่ะบอก Well done for getting out. ดีมากเลยอะที่ออกมาได้ และทอมมาคอมเมนต์ค่ะบอก How do you make enough money to live out there? เธอทำยังไงอะถึงจะหาเงินได้ ทั้งๆที่ไปอยู่ประเทศอื่นน่ะ เอนเนลมาตอบให้ค่ะ บอก Work remotely. Life is cheap in Southeast Asia, but as he said, don't make it as a holiday. ก็ทำงานที่ไหนก็ได้ไง การใช้ชีวิตในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย ค่าใช้จ่ายจะถูกกว่า แต่ว่าอย่างที่บอกแหละ เธอจะท่องเที่ยวไปวันๆไม่ได้นะ เธอจะต้องมีหัวคิดที่จะหาเงินด้วย ส่วนนิกมาคอมเมนต์ค่ะ บอกว่า For me, 22 years in Thailand. ฉันน่ะอยู่เมืองไทยมา 22 ปีแล้วล่ะ นาตาชามาคอมเมนต์ค่ะ บอก I already moved here. ฉันก็ย้ายมาที่นี่แล้วเหมือนกัน ลุกมาตอบนะบอก Give me a year. ขอเวลาฉันอีกสักปีหนึ่งเถอะ แอนดี้บอกว่า I came to Thailand for 3 weeks in December, flew back home to Canada for Xmas holiday, then flew back to Thailand for 34 days 2 weeks later. I feel your pain. ฉันนำมาเที่ยวเมืองไทย 3 สัปดาห์ช่วงเดือนธันวาคม หลังจากนั้นกลับไปที่แคนาดาเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาส หลังจากนั้นบินกลับมาเที่ยวไทยต่อเป็นเวลา 34 วัน 2 สัปดาห์ถัดมา ฉันรู้สึกเลยว่าอยู่อังกฤษเนี่ยมันต้องเจ็บปวดขนาดไหน อังเดรมาคอมเมนต์ค่ะ บอก That's why I live in Thailand 7 months a year and I flew back in UK only. UK is done. นั่นแหละเป็นเหตุผลที่ทำไมฉันถึงมาอยู่เมืองไทยปีละตั้ง 7 เดือนแน่ และหลังจากนั้นฉันก็บินกลับไปที่อังกฤษแป๊บหนึ่ง คือฉันรู้สึกว่าพอละสำหรับประเทศอังกฤษซาบรีนามาคอมเมนต์ค่ะบอก In Thailand right now and I'm depressed thinking about going home to UK. ตอนนี้ฉันอยู่เมืองไทยและฉันก็รู้สึกหดหู่มากๆ เมื่อคิดว่าฉันอาจจะต้องกลับไปที่อังกฤษ ซาชาบอก I left 2 years ago and no regret. ฉันน่ะออกมาจากอังกฤษเมื่อ 2 ปีที่แล้ว และฉันก็ไม่รู้สึกเสียใจเลย คิซี่บอก I'm here right now, attempt every day to cancel my flight home. ตอนนี้ฉันอยู่ที่เมืองไทยเหมือนกัน พยายามทุกวันเลยนะ ฉันน่ะอยากจะ cancel flight ที่บินกลับไปที่อังกฤษเหลือเกิน ส่วนแอนดี้มาคอมเมนต์ค่ะ บอกว่า left UK for Thailand a year and a half ago and never coming back apart from visiting to family and friends. I have son and a life here now. If you can, just get out. ฉันนะออกมาจากอังกฤษประมาณปีครึ่งแล้วนะ คือฉันรู้สึกว่าฉันนะไม่อยากจะกลับไปหรอก แค่ไปเยี่ยมครอบครัวแล้วก็ไปเจอเพื่อนๆบ้าง เพราะว่าตอนนี้ฉันมีลูกชายแล้วก็ชีวิตของฉันที่นี่แล้ว ถ้าเกิดคุณทำได้นะ ขอบอกเลยว่าออกมาเถอะ ส่วนเจนนี่มาคอมเมนต์ค่ะบอก live in Bali for 8 years, currently living in Thailand happily, so yeah, I say ruin me. ฉันน่ะอยู่ในบาหลีมา 8 ปี แต่ว่าตอนนี้ฉันมาอยู่ในเมืองไทยชีวิตนั้นมีความสุขเหลือร้าย และขอบอกเลยนะว่าฉันน่ะเห็นด้วยกับเธอที่เนี่ยทำลายชีวิตฉันจริงๆ แล้วก็ใส่อีโมจิหัวเราะ <laughs> แอนดี้ค่ะบอกว่า I only go back to Europe to scoop money and get out, doing it for 20 years. ฉันน่ะแค่กลับไปยุโรปแค่ไปเอาตังค์เท่านั้นแหละ หลังจากนั้นฉันก็ออกมาจ้ะทำแบบนี้มา 20 ปีละ ลุกรีบมาตอบเลยนะคะบอก oh genius เธอมันอัจฉริยะชัดๆ